ท้ายคุณดารินีจากระนองสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะเชิญเลยครับไวๆเลยครับคุณดารินี
ค่ะคือคือว่ามีบ้านให้เขาเช่าอะค่ะ บ้านก็เป็นของพ่อแม่ที่ตกมาให้ไม่ได้สร้างเองค่ะ แต่นี่เขาเช่าเขาเช่าแล้วเขาไม่ยอมออกเป็นปีแล้วค่ะ พอไปฟ้องศาลศาลก็ศาลก็บอกบังคับคดีให้เขาออกพอเอาตำรวจมาเขาก็ไม่เขาก็
อืม ไม่ไปอีก
หนีออกจากบ้านพอหนีจากบ้านแล้วก็ให้คนอื่นเข้าไปอยู่แทนสามสี่คนแล้วก็ล็อกกุญแจไม่ยอมออกค่ะทำยังไงดีอะคะอืมแบบว่า
โอ้โห
จ้างทนาย <laughs> เราก็ต้องกู้ยืมเงินมาจ้างทนายอะค่ะ
เดี๋ยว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 คุณ อ้าวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เอาช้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 าๆนะไอคนที่เช่าเนี่ย
<laughs>
ค่ะ
ไม่ยอมออกฟ้องขับไล่ศาลตัดสินแล้วสุดท้ายหนีไปแต่ให้คนอื่นเข้ามาอยู่แทนถูกไหม
ค่ะแล้วก็ตัวเองก็พอตอนเย็นๆก็กลับเข้ามาอยู่อีกเหมือนกันค่ะอยู่ยังไม่กลัวเกรงกลัวกฎหมายเลยอะค่ะ
อ๋อแสดงว่ายังอยู่
ตำรวจก็เข้าไปไล่มาแล้ว
ค่ะ
ตำรวจต้องจับ
รอบนึง
ค่ะ
เลยครับจับขังเลยครับถ้างั้นก็ต้องจับขังไปบอกตำรวจมีทางเดียวแล้วก็ต้องจับขังนี่ตำรวจทำได้อยู่แล้วครับเพราะว่ามีคำบังคับมาแล้ว
คำบังคับแล้ว
ใช่จับขังอย่างเดียวครับ
จับขังแล้วเสร็จแล้วก็แล้วแล้วแล้วเห็นเมื่อเมื่อวานนี่ไปจับขังหนแล้วมันกลับมาบ้านอีกอะคะ
อืม
ก็อยู่ที่ตำรวจขังยังไงเลยกลับมาได้อีกอ่ะเออตำรวจต้อง
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
แหม
เอาตัวไปขังไม่งั้นเนี่ยตำรวจบังคับไม่ได้คุณไปร้องศาลเลยกลับ
อืม
ไป
ไปที่ศาลเลย
ไปร้องศาลอีกครั้งเหรอคะ
ใช่บอกว่าตำรวจเนี่ยจับแล้วปล่อยออกมาแล้วก็มายึดบ้านหลังนี้อีกเนี่ย
ร้องศาลนี่เราต้องจ้างทนายร้องไหมหรือว่าเราไปร้องเองได้อะ
ไม่ต้องร้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องร้องแล้วแต่จริงจริงๆไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะมันมี
ไป
ใช่
สภาพบังคับมาแล้วนะครับว่าฟ้องขับไล่ศาลตัดสินชนะแล้วเพราะ
อ๋อ
อืม
ฉะนั้นการจะบังคับให้เป็นไปตามกฎหมายก็คือ ตำรวจต้องมาจับคนนี้ออกไปเมื่อยังไม่ออก
ครับ
จริงๆถ้าฟ้องบังคับไล่พอศาลตัดสินปั๊บเขาก็ต้องออก
อืม
แต่วันนี้เขาไม่ออกก็ตำรวจก็ต้องจับไงฝ่าฝืนคำตัดสินไง
ใช
เอ่อมีทางเดียวตำรวจต้องมาจับตัวไป
ค่ะแล้ว พอจับแล้วหลังหลังจากก็แล้วเสร็จแล้วเราก็ถ้ายังเขากลับมาอีกเราก็ต้องไปบอกศาลใช่ไหมฮะไป
จับ จับ จับไม่ต้องแล้วจับแล้วคุณก็เข้าไปครอบครองสิครับเออบ้านคุณนะคุณก็เข้าไปครอบครองแทนเลยครับจะให้เขากลับมาทำไมอ่ะ
ตำรวจต้องทำหน้าที่
แล้วเขาเขาล็อกกุญแจไว้เราก็งัดกุญแจเลยใช่ไหมฮะเราเข้าไปเลยใช่ไหมฮะ
ก็ได้เลยนั้นเป็นของเราและศาลตัดสินแล้วแล้วก็ก็ตำรวจก็เอาตัวไปแล้วจับขังแล้วเราก็เข้าไปอยู่ในครอบครองทรัพย์ของเราได้เลยศาลตัดสินฟ้องขับไล่สำเร็จแล้ว
<laughs> ต้องยกออกไปแล้ว
ค่ะแล้วก็ทีนี้สามสี่คนที่มันเอานักเลงมาอยู่ในบ้านแทนนะไม่รู้จักด้วยสามสี่คนนั่นแล้วแล้วถ้า
เหมือนกันนะอันนั้น
เนี่ยฟ้องบุกรุกได้เลย
เราก็เรียกตำรวจมาจับอีกใช่ไหมฮะ
เออ ไอ้ที่เข้ามาเนี่ยบุกรุก
บุกรุก
ค่ะ
แล้วที่เขาเช่า
ก็ต้องให้ตำรวจ
อืม
เขาจ่ายค่าเช่าเราเหรอเ
จับเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช
ขาจ่ายค่าเช่า
่
ค่ะ
เราเหรอคุณ
แจ้งความข้อหาบุกรุกได้ตำรวจต้องบังคับคดีอ่ะถ้าตำรวจไม่ทำตามนะคุณไปหาผู้กำกับโรงพักอะไรที่ระนอง
เออ
ระนองอำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะ
อ่าผู้กำกับเมืองครับไปคุยผู้กำกับเลยเนี่ยครับคุณเอาคำพิพากษาไปเนี่ยไม่ยอมออกหลังจากศาลตัดสินเนี่ยตำรวจก็ต้องทำไปตามคำพิพากษาตัดสินเนี่ยเพราะตำรวจต้องทำ
เนี่ยต้องเข้าไปแล้ว อืม
แล้ว
ตามถ้าเอาเข้าคุกอ่ะราชทัณฑ์ถ้าต้องจับอ่ะต้องตำรวจเป็นหน้าที่อยู่แล้ว
แล้วแล้วทีนี้เราเราก็งัดบ้านเข้าไปอยู่ในบ้านเราได้เลยเราของเขาออกมาวางข้างนอกได้เลยใช่ไหมฮะ
ก็ได้แล้วนี่ศาลตัดสินแล้ว
ได้แล้วว่าศาลมันบังคับแล้วอ่ะ
ได้แล้วนะคะ
ใช่ครับเราชนะแล้วนี่
ค่ะ
อืม
ใช่แต่คุณ
ค่ะค่ะค่ะ
ศาลบังคับแล้วอ่ะ
ไปเอาแจ้งให้ตำรวจมาจับตัวก่อนนะถ้ายังอยู่ในบ้านอ่ะเอาตำรวจมาจับก่อนนะเดี๋ยวมันจะหาว่า
ค่ะ
ใช่
คุณเอาเข้าของไปทำลงทำลายเดี๋ยวเสียหายอีกนะ
อืม
แล้วที่ที่ที่คนแปลกหน้าสามคนที่มันเอามาก็ต้องเอาตำรวจไปจับเหมือนกันใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
เหมือนกันครับเหมือนกันครับเขาไม่มีสิทธิ์อยู่ทั้งนั้นแหละครับใช่
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ค่ะขอบพระคุณ
เนี่ยดูจะวุ่นวายกับคนที่ไม่เคารพกฎหมายขนาดศาลตัดสินแล้วนะ
โอ้โห ล็อกประตูอยู่ข้างในก็ไม่ออกมาด้วยนะฮะ
อืม อืมก็ตำรวจแล้วก็จับไปขังเลยขังโรงพักอ่ะอันนี้ก็ไม่ได้ขังคุกนะ
อืม ฮะ
เอาไปขังเพื่อให้พ้นจากการครอบครองสังหาริมอสังหาริมทรัพย์อันนั้น
อืม